อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีนะคะ สวัสดีวันอีดอีกหนึ่งวันนะคะ เป็นวันอีดวันที่สองที่ pakistan นะคะ และวันนี้เราก็จะไปนะคะบ้านลุงของสามีที่บอกว่าเมื่อวานนี้นะคะ เราไม่ได้ไปเพราะว่าลุงไม่อยู่บ้านนั่นเองนะคะ เราก็เลยจะไปกันวันนี้ค่ะทุกคนค่ะ และเราก็มาซื้อเค้กเหมือนเดิมค่ะนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนไปบ้านใครก็เค้กนี่แหละเป็นของฝากที่ง่ายที่สุดนะคะ และเราซื้อเค้กเสร็จเราก็ไปกันเลยค่ะ และระหว่างทางนะคะก็คือแบบเงียบเหงามากนะคะ เพราะว่าปกติแล้วนะคะ ถนนเส้นนี้ก็คือรถเยอะมาก รถติดนั่นเองนะคะ แต่พอมาวันอีดนะคะ ก็คือแบบรถน้อยมากนะคะ ทุกคนค่ะ บนถนนนี่ก็คือโล่งเลยนะคะ อันนี้เป็นทางมอเตอร์เวย์นะคะ ระหว่างทางที่เราไปเนาะ เราก็จะไปอีกทางนึงนะคะ จริงๆแล้วมันไปได้หลายทางนะคะ เออ เราก็มาทางนี้นะคะนะ ซึ่งมันเป็นถนนที่อ่ามาง่ายที่สุดแล้วนะคะนะ และระหว่างทางไปนะคะ ก็คือก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าบ้านขวัญเนี่ยอยู่ราวัลปินดีใช่ไหม มันก็จะติดกับอ่ากูลเบิร์ก อิสลามบัดฝั่งนี้ด้วยนะคะ และทุกครั้งที่มาก็มีความเปลี่ยนแปลงทุกครั้งเลยค่ะ เพราะว่าเมืองนี้นะคะก็เหมือนเมืองขึ้นใหม่เหมือนกันนะคะนะ แต่ว่าเขาก็สร้างมาเรื่อยๆเนาะ และมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงในทุกๆครั้งที่ขวัญมาเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นมากนะคะ จากที่ขวัญมาสองปีที่แล้วเนาะ หรือว่า อ่า เมื่อไม่นานมาเนี้ย ก็คือยังไม่มีตึกนะทุกคนค่ะ ตึกที่เห็นเนี่ยก็คือสร้างยังไม่เสร็จเลยนะคะ แต่มาครั้งนี้ก็คือใกล้จะเปิดตัวแล้วนะคะ และทุกคนเห็นอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวามือนะคะ ก็คือ อ่า เป็นตึกเยอะๆเนี่ยก็คือเป็นอพาร์ตเมนต์ทั้งนั้นเลยนะคะนะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่ามาปีแรกยังไม่เสร็จนะคะ พอปีที่สอง ปีที่สามแล้วเนี่ย ปีที่สี่ก็คือแบบเริ่มเสร็จกันหมดแล้ว คนก็เริ่มเข้ามาอยู่แล้ว ตึกฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่ก่อนนี้ก็คือเป็นตึกเฉยๆ ยังไม่ได้ทาสี ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ ยังไม่มีร้านค้ามาเปิดขายนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือขึ้นมาเต็มเลยค่ะ ร้านค้าเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบรวดเร็วมากในระยะเวลา สามสี่ ปีนะคะ ตึกนี้ก็คือไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ ขึ้นเยอะมากนะคะ และมัสยิดตรงนั้นก็คือสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทาสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งถ้าใครแบบติดตามคลิปวิดีโอขวัญก็จะเห็นว่ายังไม่ได้เสร็จเลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะนะ และเราก็มาถึงบ้านลุงของสามีแล้วจ้า แต่ข้างในบ้านขวัญไม่สามารถจะถ่ายได้นะคะ ถ่ายให้ดูได้แค่หน้าบ้านนะคะ เพราะว่าลุงแกเป็นคนที่นะ ไม่ชอบแบบให้เราทำคลิปวิดีโอโน่นนี่นั่นนะคะ ก็เข้าใจง่ายเนาะ เข้าใจง่ายแหละว่าคนที่นี่ก็คือแบบอะไรที่ไม่ควรโชว์เขาก็ให้โชว์ไม่ได้อะไรอย่างงี้นะทุกคนค่ะ เขาก็เป็น private นิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ถ่ายไปแค่หน้าบ้านก็พอค่ะทุกคนค่ะ และหลังจากที่เราทานข้าวเสร็จนั่งพูดคุยกันเสร็จนะคะ ก็เตรียมตัวกลับแล้วค่ะ นี่ก็คือระหว่างทางที่เรากลับนะคะ จะบอกว่ากูลเบิร์กอิสลามบัดเนี่ยเป็นอีกเมืองหนึ่งที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่แล้ว คือมีคนเริ่มจะทยอยเข้ามาอยู่กันเยอะมากนะคะ เพราะว่าบรรยากาศดีนั่นเองนะคะ เป็นเมืองสีเขียวนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครนะคะมาก็แวะมาเที่ยวชมเอาบรรยากาศนู่นนี่นั่นได้ถามว่ามันมีจุดให้แบบท่องเที่ยวอะไรมันมันก็ไม่มีนะคะ แต่ว่าวิวสวยแค่นั้นเองค่ะ มีสวนสาธารณะให้ถ่ายรูปนะคะนะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะขอตัวลาไปแล้ว แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ